สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ ห้าสามศูนย์ อี นะฮะ คันนี้ชุดท่อ full นะฮะ แล้วเดี๋ยวเตรียมจูนต่อ แต่ดูงานท่อก่อนคันนี้ custom อะไรไปบ้างนะฮะ เป็นระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ full set คันนี้นะครับ ก็ยังคงใช้ปลายเดิมนะครับ ลูกค้าไม่ยอมเปลี่ยนปลายนะฮะ ไม่ยอมเปลี่ยนปลายแต่ชุดท่อเป็น EURO ARTS EXHAUST มีระบบวาล์วนะครับ คันนี้ทำเตรียมทำสัก สี่ร้อย ม้า เดี๋ยวดูก่อนว่าไฟเต็มไหม เดี๋ยวจะไปขึ้นจูนงาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มีหน้าแปลนอันนี้ไว้แบบถอดใส่จำน็อตไว้ด้วยนะฮะ ยิงยาวนะครับ downpipe Sport Cat นะครับ อ่ะคันนี้ไม่ใส่ Sport Cat จะโทษทีนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลองฟังคลิปเสียงดังแบบไหนครับ ครับผมจูนเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ ทั้งท่อและจูนนะฮะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ไฟก็ไม่ได้เต็มมากนะฮะคันนี้ก็ใช้เป็น อี สิบ ขับสนุกแรงท้ายพายุของจริงฮะ ก็สนุกสนานประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ ห้าสามศูนย์ อี นะฮะอยากจะจัดชุดท่อดีๆ แล้วก็มาจูน อี ซี ยู เนี่ยมาท่อซิ่งได้เลยรับประกันความต่างครับ ทั้งแรงทั้งขับสนุกแล้วก็อยู่ใน rate ที่มันทนและไม่ไม่ไม่พังง่ายๆนะครับ สนใจมาอาร์ทอซิ่งครับ กับ EURO ARTS EXHAUST ทั้งท่อทั้งจูนครับ ขอบคุณครับ โอ้ย หูย ดึงทุกดอกครับผม ทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะครับ ชุดท่อบวกจูนนะฮะ EURO ARTS EXHAUST อาร์ท่อซิ่งนะฮะ ท่อที่มีระบบเปิดปิดวาล์วได้เหมือนท่อนอกนะครับ แต่ราคาและคุณภาพอะไม่แพ้ราคาคนไทยครับ แต่คุณภาพแบบท่อนอกเลยนะฮะ งาน ซี เอ็น ซี เกตนะครับ แล้วก็มีวาล์วลมนะฮะ แล้วก็จูนของเราแรงเลย แรงเลยนะฮะ off เนี่ยก็เสียงเงียบนะครับ แต่ on วาล์วเนี่ยก็เสียงดังแบบซุปเปอร์คาร์นะครับ สนใจนะครับ มาอาร์ทอซิ่งได้เลยนะครับ ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST บวกจูนสูตรรับหญิงลองๆครับผม ใน BMW ห้าสามศูนย์ อี ครับผม แรงจัด